Aujourd'hui วันนี้อากาศดีพากันออกมาเดิน ริมน้ำ เงียบ
Il y a une mobilette là.
อยู่ฝรั่งเศสเราให้ออกไม่ไกลจากบ้าน1 กิโลเมตร 1 ชั่วโมงห้ามเกิน ไม่งั้นโดนปรับ พากันออกมาเดิน1 ชั่วโมง อู้มีอย่าโมโต้ล่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์คนขโมย
Ça fait longtemps qu'elle doit être dedans.
คนขโมยแล้วคงไหลน้ำมาแน่นอน
Je pense qu'elle a dû.
หรือวิวโมโต้
Ouais.
Je pense que les gens qui vont puis laisser dans l'eau. Hein?
Peut-être, ouais.
มีคนขโมยมอเตอร์ไซค์โยนลงน้ำ อากาศดีมาก ไม่หนาว Il fait pas très froid.